ฮัตจะปัจจะมา ลุย ไม่ได้แตะหนึ่งหนึ่งมากี่วันแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้กันช่างแม่ง Let's get this show on the road วันนี้ก็พามาเล่นอเมริกาเหมือนเดิมนะ สายเอ่อ Recon Support นะ ถ้าโชคดีก็จะได้เห็นปืนสนามนะ สุดยอดอุปกรณ์อเมริกาที่ ดีที่สุดที่อเมริกามี แต่อย่างอื่นไม่มีเลย นี้ก็เวลาเก้าโมงนะ ก็จะได้ยินเสียงแว้นผ่านหน้าไปตามระเบียบ ละมั้ง โอ้ โอ้สวัสดีมาหมักแล้วเนี่ย บูเลติน บูเลตินแปลกๆฮะ อาจจะเป็นออตตุปุ้นนะ ที่เป็นเบต้าเป็นกระแสช่วงนี้อยู่ เก็ตเกียร์ ไป ยู ทู ก็ผู้การน่าจะเล่นเป็น Recon Support นะ ส่วนตัวถูกใจ Recon Support มากกว่า
On station and ready for action. Our riflemen are now trained in long-range
Now the best tactic.
Rifle squad ready for action.
เอ๊ะนี่กูวางกูวางรถหนามอะไรของกูเนี่ยช่างมัน
Got a rifle squad waiting for orders.
นี่เดี๋ยวผมส่ง Rifleman ตัวแรกวิ่งเฮโลไปบ้านก่อนนะ เพราะถ้าไปบ้านมันจะบางทีมันจะทำให้เราตีง่ายขึ้น ส่วนเลียก็เดี๋ยวตามเคปนะ แล้วเดี๋ยวออกผ่าตามมา ไอโอ มีคนรู้แฮะ ไม่เป็นไร อาจจะเป็นสี่สองนะ ความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นสี่สองอยู่ในบ้าน เราส่งผ่านละ
Battalion just reporting Pathfinder ready for action.
Reporting Pathfinder ready for action นอน
A capture point is under attack.
ออโต้ปุ้นนะ
Our supply line just got cut off.
เดี๋ยวเดี๋ยวมาการ rotate unit ละ ไม่ไหวอีกฝ่ายเขาตั้ง เอ็ม จี แล้วนะ คือ เอ็ม จี ขึ้นบ้านแล้วเรา flank ไม่สามารถ flank ต่อได้นะ เพราะมันอ่าติดคนในบ้านนะ อีกฝ่ายยังไม่ได้ cut off นะ เพราะเขายังไม่ได้ cut off เขาก็ยังไม่มีทรัพยากร ซึ่งผมก็จะไปตัดเพิ่ม
We're losing a capture point.
อีก นี่ก็ออกลูเซเนนนะ สวัสดีเพื่อนเราผ่านไงล่ะ เรามีพลังคาบายคนล่มอยู่ ไอ้ที่ยิงตายนี่คือ skill execute นะ เดี๋ยวเรื่อง stat unit พลแม่นปืนก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ เอ็ม จี ในบ้านนะปกติมันจะยิงถึงธงตรงนี้นะ ทำให้บางทีเราอ่าอาจจะเดินไม่ได้ นี่ผมก็ส่งคนเดินอ้อม นี่ก็แคปธง double เอ็ม จี นะ ถ้าจะเจอ double เอ็ม จี ก็ อาจจะติดยากนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดถังไม่เหลืออะไรแล้วก็ถึงจะออกคกกันนะ โดน เอ็ม จี กดบาร์ละ
The lieutenant has been assigned to field ops.
ซ้ายจะ ฟิลอัพ
The enemy is overrunning one of our capture points. Our supply line just got cut off.
นี่ก็กดเทค กดรถ ในบ้านต้องยืนแทงไปก่อนนะ
We're losing a capture point.
ได้หนึ่ง
Heavy truck, ready for orders.
Ready to deploy.
Boys, let's get a move on.
ไหวไหม ไม่ไหว
Get back to the line! Stand by order!
เฮ้ย มึงสู้ เอ็ม จี มะเร็ง
Get to it. The Germans just cut off our supply lines.
นี่เป็นช่วงโดนกดแล้ว เพราะว่าโดน เอ็ม จี สองกระบอกคุ้มกะลาหัว แล้วเดินต่อไม่ได้ เดี๋ยวก็ว่าก็น่าจะมาตัดคัทออฟนะ ตามระเบียบ
A capture point is being overrun.
ก็เดี๋ยวส่งคนไปเอาคัทออฟคืนนะ อุปกรณ์แก้ เพื่อนเพื่อน ไปแล้ว คกยังอยู่นะ ปล่อยคกไป มันติดไม้ตัวระเบิดนะ มีฝ่ายให้มาปลดธงนะ นายเป็นช่าง นายยิงฉันไม่โดนหรอก โหตัดธงไม่ได้ ตัดไม่ได้ก็ไปละ ก็ เอ็ม จี นะ อุปกรณ์เคลียร์เขาไม่มีไม้ตรวจระเบิดนะ
Team ready for orders. Paratroopers standing by for air assault missions.
วัด รอตรวจนะ
The enemy is overrunning one of our capture points.
คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะต้องเลยยืนรับ damage อย่างเดียว
The capture point is under attack.
เอาไว้เพื่อนเอาไว้เพื่อนเอาไว้เพื่อน ตายซะมึงอะ น่าจะไม่ตาย อ่ะทิ้งช้าไป ไม่ไหวถอยละ เราต้องเป็น damage น้อยนะ วิ่งช้าวิ่งชนเลยก็ได้บางที ไปแล้วช่างมัน มาละตรวจ late game ไม่ดีนะอเมริกาเสียอย่างนี้เรื่อย
Driver.
อีกฝ่ายเขาไม่มีไม้ตรวจระเบิดนะ ยิงถึงหรอวะ
Location marked. Lewis out. In place. Driver over to that location. Stow those damn rounds and get this thing moving. Greyhound, ready for action. Driver, forward. Driver, move out. Armor ready. Stow those damn rounds and get this thing moving. Move out. Bunker down. Advance to contact.
นี่ก็อยู่ที่เราแล้ว ตีรถตรงเนี้ยแหละ เดี๋ยวรอออกปืนสนามนะ สุดยอดอุปกรณ์อเมริกา สวัสดี กดสดบนด้วย
Friendly paratroopers jumping in. Armor here.
แล้วเพื่อนฉันไปไหนตัวหนึ่ง เขาลืม เอ็ม จี นะ แต่ไม่ตายนะ ไม่ตาย ไม่ตาย ผมก็ทิ้งคนไว้กด เอ็ม จี ตรงนั้นนะ กดหน้าบ้านดิ ไม่ใช่กด เอ็ม จี ทิ้ง คือต้องกดไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ผมคนไปเคมนะ ดาวช่างมันนะ เอาทรัพยากรก่อน
Get us over to that point.
วัน
Get us over to that location. We're losing a capture point. Move out. Drive! Get us the hell out of here! Displace for fuck's sake! Enemy infantry! The enemy is overrunning one of our capture points.
นี่ก็เดี๋ยวลงรถนะ หรือส่งส่งโรเทนแนนตัวหนึ่งไปเฝ้าบ้านด้วยนะ
Driver.
นี่ก็เดี๋ยว คือจริงๆอยากให้หนูเลียนะ แต่ว่าเหมือนหนูเลียแต่เขาจะไม่ว่างเลย
Send your order.
อเมริกาโกง ใช่ครับ อเมริกาโกงครับ แถมปืน แล้วก็จุดสามศูนย์ จุดสามศูนย์ยังไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง
Location marked. Move us out. A capture point is being overrun. Let's go. Get us over to that new position.
ตรงนี้เป็นช่วงช่วงที่อเมริกาได้เปรียบสูงสุดแล้วนะ หลังจากนี้จะเป็นช่วงตกต่ำ แล้วเดี๋ยวมันจะตกต่ำขึ้นเรื่อยๆด้วย สวัสดีเอทีกัน ยิงก่อนเลย ออโต้ปุ้นแฟงช่างมันนะ คือออโต้ปุ้นถ้ามันวิ่งวิ่งอยู่มันไม่มี damage หรอก ก็เลี้ยวเคมพีไป ไอ้ด้านบนโดนยาง ไม่ไหวก็ถอยนะ โอ้ เรียบร้อย ต้องรีบมาเคมนะ เคมด้วย เคมให้หมดนะ อะไรที่เป็นทรัพย์สิน
Battalion just released a major for action.
นี่เดี๋ยวผมสโต๊ดสโต๊ดยืนแป๊บหนึ่งนะ แล้วกลับ สังเกตเมตาออโต้ปุ้นออโต้ปุ้นไม่ได้เก่งอะไรนะคือ คือออโต้ปุ้นถ้าวิ่งช้าเราเราก็ ช่างแม่งนะคือเพราะว่ามัน
Capture point is being overrun.
มันยิงไม่โดน มันอยู่นอกโอเวอร์ยิงไม่โดนนะไออยู่ติดป้าเนี่ย โอ้โหหยุดละ เติมคนเติมคนเติมคน เดี๋ยวก็ออกเชอร์แมนคันแรกแล้วนะอีกฝ่ายยังไม่ยังยังมีอ่า น้ำมันเหลืออยู่นะ
The enemy is overrunning one of our capture points.
เชอร์แมน เอ็ม จี
Krauts are taking one of our points.
ฉันไม่ตายเฟ้ย
Our supply line's cut. Germans are making a push.
กูยิงแถมบ้านด้วยอ่ะ อ่ะแล้วก็จบนะ แล้วอเมริกา Recon Support นะ ประมาณนี้ เหมือนจะง่ายนะแต่ว่า <laughs> สังเกตว่ากลุ่มปุ่มคุณหลุดอยู่บางทีนะ จี จี ไป จี จี กลับ เออวันนี้พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันเทคหน้านะ มาเล่นอ่าอเมริกา Recon Support ให้ดูหน่อยเฉยนะ โอ้ยเหี้ยตายตายโคตรเยอะ ตกคุณช่างแม่ง